ฉันรู้สึก
นับจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่เริ่มเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตาก ในตำแหน่งเภสัชกรของโรงพยาบาล ก่อนที่จะย้ายกลับมารับใช้บ้านเกิด ที่โรงพยาบาลห้วยยอดจังหวัดตรัง คุณสมศักดิ์ชูสกุลบอกว่าเขายึดหลักการทำงานโดยคำนึงถึงการทำงานเป็นทีมมากกว่าการทำงานเด่นเพียงคนเดียว โดยเขามองว่าการทำงานเป็นทีมจะทำให้เกิดความรอบคอบมากขึ้นนอกจากนี้เขามักจะรับฟังคำชี้แนะจากผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอ ทำให้เป็นจุดเด่นของเขาที่สามารถสร้างทีมและผลิตผลงานออกจนประสบความสำเร็จ
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ก็รับราชการจริงๆปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ แต่ว่าตอนนั้นบรรจุที่จังหวัดตากโรงพยาบาลท่าสองยาง ก็บรรจุอยู่ประมาณ ห้า ปี แล้วก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลห้วยยอดเนี่ยครับ เนื่องจากว่า โตที่นี่ก็คือเป็นเด็กของห้วยยอดก็ย้ายกลับบ้าน ทีมค่อนข้างจะ ก็คือดูแลเพื่อนร่วมงานนะฮะ ให้ให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานน้องๆที่อยู่ในทีมนะครับ ก็จะยึดทีม เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็คอยประสานคอยช่วยเหลือ แล้วก็ ให้คำชี้แนะแนะนำกับน้องๆที่อยู่ในในในทีมที่เป็นเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็รับข้อเสนอแนะ รับความความคิดเห็น แล้วก็ให้คำปรึกษาเอ่อขอคำปรึกษากับผู้ผู้บังคับบัญชา ในกรณีที่งานเรา เดินไปแล้วอาจจะมีอุปสรรคบ้าง ติดขัดบ้าง
ยึดมั่นหัวใจ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภคของโรงพยาบาลห้วยยอดจังหวัดตรัง เขาได้ให้คำปรึกษาแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ทำให้ได้รับความรักและเคารพนับถือจากผู้ที่ได้ร่วมงานกับคุณสมศักดิ์เป็นอย่างยิ่ง
ตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
พี่สมศักดิ์ก็เป็นหัวหน้างานผลิตนะครับ แล้วก็ควบคุมงานผลิตอยู่ แล้วก็แก จะเป็นคนแบบ คือถ้ามีปัญหาก็สามารถปรึกษากับแกได้ครับ มีอะไรก็คุยกับหัวหน้าก็คือพี่สมศักดิ์ได้ ก็คือมีการช่วยเหลือลูกน้อง การวางแนวทางการทำงานก็สามารถถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกับแก ได้สบายครับ ก็คือว่า support ลูกน้อง
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
สำหรับผลงานเด่นที่ทำให้คุณสมศักดิ์ได้รับการชื่นชมและได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดตรัง ก็คือผลงานการค้นคว้าแปรรูปและผลิตยารักษาโรคจากสมุนไพรไทย ซึ่งหลังจากที่ผลิตออกมาให้แพทย์ของโรงพยาบาลทดลองใช้กับคนไข้อย่างได้ผล ทำให้ปัจจุบันกลุ่มงานเภสัชกรรมของโรงพยาบาลห้วยยอด สามารถผลิตยาสมุนไพรป้อนให้กับโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงถึง สี่สิบห้า รายการ ซึ่งนับว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก นับเป็นความสำเร็จของเภสัชกรไทย ที่สามารถคิดค้นตัวยาและแปรรูปสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคต่างๆอย่างได้ผลจริง
นะครับบังเอิญว่าดูแลเรื่องสวนแล้วก็เห็น สมุนไพรในสวนน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะอย่างเช่นสเลดบางพออะไรพวกนี้ก็เออแล้วก็ตัวเองสนใจในเรื่องของงานงานแปรรูปงานผลิตอยู่แล้วก็ลองเอามาทำเป็นยาดูนะก็เอามาแล้วให้หมอเขาทดลองทดลองใช้ บอกว่าหมอค่อนข้างประทับใจ
และนี่คืออีกหนึ่งข้าราชการพลเรือนของจังหวัดตรัง ที่ทุ่มเทให้กับการทำงาน มีผลงานการผลิตคิดค้นตัวยาและแปรรูปสมุนไพรจนประสบความสำเร็จ รวมทั้งสามารถสร้างความรักความสามัคคี และสร้างชื่อเสียงมาสู่องค์กร กระทั่งผู้บังคับบัญชาได้เสนอชื่อให้คุณสมศักดิ์ชูสกุล ให้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดตรัง อย่างสมภาคภูมิ
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา